วันนี้จะพาไปร้านลับที่ไม่ลับแต่อาหารนี่โคตรอร่อยเลยค่ะทุกคนแล้วก็ราคาถูกมากด้วยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอมอยู่กันที่ร้านอาหารนายพลนะคะ
สวัส
จะอยู่บริเวณเดียวกับสนามหญ้าเทียมนายพลเยื้องๆกับตั๊กม้อเลยแอมไม่เคยรู้เลยค่ะว่าตรงนี้มีร้านอาหารด้วยจริงๆคิดว่ามีแต่สนามบอลอากาศดีมีบึงน้ำขนาดใหญ่ทำให้รู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในสวนอาหาร
ดี
เมนูอาหารเนี่ยโคตรคลาสสิกเลยค่ะถ้าใครที่ชอบทานปลานะคะ
ค่ะ
เมนูที่ร้านเนี่ยต้องถูกใจคุณแน่นอน เพราะว่าปลาของเขานี่เป็นหลักเลยค่ะ
อาหารของแม่มันเป็นแบบอาหารแบบบ้านๆแต่ว่าเราก็ไม่เคยเปิดตัวไงอย่างเงี้ยแต่ก่อนอาหารเนี่ยครัวนิตยสารครัว
โอ
มาเปิด้ เราก็ไม่เคยเปิดตัวเราก็ชอบแบบสบายๆของเราแบบนี้จานต่อจานต่อจานไม่ได้ทำไว้เยอะๆๆแล้วตักใส่ไม่ใช่
เป็นทั้งเจ้าของร้านแล้วก็เป็นทั้งแม่ครัวเลยค่ะทุกคนว่าแล้วทำไมอาหารแต่ละจานทำออกมาพิถีพิถันมากๆเลยจะเปิดบริการตั้งแต่9โมงเช้าไปจนถึง3ทุ่มเลยนะคะ
ที่นี่
ใครที่กำลังมองหาร้านอร่อยราคาโคตรถูกนะทุกคนมากินที่ร้านนี้แนะนำจริงๆน้ำมะพร้าวด้วยนะคะ
นี่มี
เป็นน้ำมะพร้าวแท้ๆไม่ผสมน้ำเชื่อมหมดนี้เพียงแค่1ใบเทานิดๆใครสนใจก็มาทานกันได้นะคะ
ทั้ง